วันนี้เชฟคุณแม่ครับ นำเสนอ น้ำพริกปลากระป๋องครับ พริกอ่องปลากระป๋อง นี่ วัตถุดิบมีที่นี้ครับ มะเขือเทศหอมผักชีเจียวหอมอยู่ครับ พริกป่นใส่พริกป่นครับสูตรคุณแม่ เครื่องปรุงก็เนี่ยน้ำตาล ผงนัวผงแซ่บน้ำปลา ฝีมือคุณแม่อร่อยที่สุดในสามโลก ครัวเตาฟืนครับ เจียวหอมให้หอม หอมกระเทียม เยอะ วันนี้วันพระครับวันมาฆบูชา วันพระเดือนเดือนสาม วันเพ็ญเดือนสาม ใครไปเวียนเทียนก็อนุโมทนาบุญด้วยนะครับ ตั้งกล้องคุณแม่เจียวหอมไป คุณแม่เจียวหอมให้ เหลืองไป ว่ายังไม่ได้เตรียมฉากดีเลยครับคุณแม่รีบเข้าฉากครับนะ เครื่องปรุงก็ใส่ตามชอบเลยครับ การทำกับข้าวกินเองครับไม่ไม่ฟิตไม่ซีเรียสครับ ชอบรสไหนแตงความแซ่บใส่ปากเจ้าของครับ กินแบบใดแตงความแซ่บใส่ปากเจ้าของ มักเผ็ดมัก หวานมักสมมักเค็มมักแซ่บมักนัวแต่สำหรับผมต้องมักแซ่บครับ รสชาติต้องกลมกล่อมครับ แซ่บนัวนั่นเอง รสชาติแซ่บนัวนั่นเองครับแซ่บนัวครับ มันต้องฉุนมันต้องฉุน ครัวกระทะไหม้มันต้องฉุนครับ สามบ้านแปดบ้านหมดแล้ว หอมเรา
ไปล่างสวยไหม
ไม่ยากครับไม่ยาก ไม่ยากหรอกครับซอยหอมซื่อ น้ำปลาใส่ไหมใส่ที่หลัง นำจวดจวดใส่โลดครับง่ายๆ หัวบ้านๆครับบ่ได้เลี้ยงมาก ง่ายๆ หวานไหม นั่นไง <laughs> แค่ดมเบิ้งก็ พอจะทราบครับ แค่ถือกินก็พอจะทราบ นะว่าการเฮ็ดกับข้าวครับนะเฮาก็ใส่ดมกลิ่นครับนะประสาทสัมผัสครับ หนึ่งดมกลิ่นประสาทสัมผัส รูปรสกลิ่นสี นะครับ ดมกลิ่นเลย ประสาทสัมผัสทั้งห้า ตาดูก่อนเลยอันดับแรกนะครับ สัมผัสมือสัมผัส จมูกดมกลิ่นลิ้นชิมรส ซ้ำนั่นครับ แล้วแล้ว มาเลยคุณแม่ แล้วก็รินครับเอารินมาเลย
เฮียบ่ล่ะ
ไม่เหี่ยครับมันจะเหี่ยไปไหน มือผม
สูงคักโพดเว้ย
มือผมนี่มั่นคงยิ่งกว่าอะไรอีก มือกำค้อนทุกวันครับช่างตีเหล็กสร้างตีเหล็กตีมีดครับ ภาษากำถ้วยซ้ำนี่บ่ต้องย่านหรอกครับ นั่น เรียบร้อยแซ่บนะไปครับเซิร์นแซ่บกัน จบข่าวมาเด้อครับ น้ำพริกปลากระป๋องน้ำพริกอ่องปลากระป๋องสูตรบ้านๆครับนะ ให้ดีนี่ใส่ไข่น้ำครับเด้อใส่ไข่ก็โอเคเลย แซ่บขึ้นไปอีกแบบนึงครับ